สวัสดีค่ะ ดิฉันศาสนาจารย์อุไร พิรุณภาวดี ศิษยาภิบาลคริสตจักรวังน้อย ขอบคุณพระเจ้าที่จะได้มีโอกาสมาแบ่งปันพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะคะ ในพระธรรมเนหมีบทที่1อยากจะกล่าวประวัติเบื้องต้นย่อๆ เนหมีเป็นคนฮิบรูอยู่ในเปอร์เซียเมื่อเขาได้ยินว่าวิหารในกรุงเยรูซาเล็มกำลัง ถูกบูรณะขึ้นเขารู้สึกกังวลใจอย่างมากเพื่อว่าจะมีกำแพงปกป้องเมืองเนหมีได้กราบทูลพระเจ้า ให้ทรงช่วยปกป้องเมืองพระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานของเขาโดยทำให้พระทัยของกษัตริย์เปอร์เซียคืออาร์ทาเซอร์ซิสอ่อนลง เพื่อซึ่งไม่เพียงแต่ให้พระพรดังนั้นมอบวัตถุเพื่อจะใช้ในโครงการเนหมีได้รับอนุญาตจากกษัตริย์จะกลับไปเยรูซาเล็มที่ซึ่งเขาได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ว่าราชการ ชีวิตของเนหมีก็เป็นแบบอย่าง ที่มีหัวใจแห่งการรับใช้อยากจะแบ่งปันชีวิตกับการรับใช้ ใน เนหมี สิ่งแรกที่ได้พบจากพระธรรมบทที่1ท่านแสดงถึงความห่วงใยในพี่น้อง ความห่วงใยในพี่น้องที่ อยู่ในความทุกข์ยากลำบาก ขณะที่ถูกกวาดต้อนเป็นเชลยและถูกทำลายวิหารส่วนที่เหลืออยู่ท่านก็ได้ห่วงใยถามทุกสุข ที่พี่น้องมาเยี่ยมนั้นเพื่อจะทราบว่าพี่น้องที่เหลืออยู่ในเยรูซาเล็มมีสภาพเป็นอย่างไร เพื่อจะได้รู้ความทุกข์สุขของพี่น้องเหล่านั้น ประการที่สอง ท่านแสดงออกถึงความมีส่วนร่วม ท่านมีจิตใจที่จะมีส่วนร่วมในความทุกข์สุขของพี่น้องเมื่อท่านได้ยินถึง ความทุกข์โศกเศร้า ของพี่น้องเหล่านั้น ท่านได้ร้องไห้เสียใจอดอาหารอธิษฐาน นั้นหัวใจแห่งการรับใช้ชีวิตแห่งการรับใช้ของท่านคือแสดงออกจากชีวิตของท่าน ในการมีส่วนร่วม ที่จะเห็นพี่น้องของร่วมชาตินั้นได้รับการช่วยกู้ได้รับการช่วยเหลือ ได้รับการปลดปล่อยจากความทุกข์ยากลำบาก ประการที่3แสดงออกโดยการอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้า ฉะนั้นเราจะเห็นว่าเนหมีเป็นผู้รับใช้ที่ ได้อธิษฐานขอพระเจ้าจะทรงโปรดช่วยกู้ชนชาติของท่าน และโดยเฉพาะในเรื่องของกำแพงที่ได้พังอยู่ สิ่งที่เนหมีได้อธิษฐานมี5สิ่งเป็นคำอธิษฐานของเนหมี สิ่งแรกอธิษฐานยกย่องพระเจ้า ท่านเองอธิษฐานขอพระเจ้าได้ทรง จากพระธรรมเนหมีบทที่1ข้อที่5ข้าแต่พระเจ้า ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่และน่ายำเกรงผู้ทรงรักษาพันธสัญญาและความรักมั่นคง ต่อผู้ที่รักพระองค์และรักษาพระบัญญัติของพระองค์ขอทรงเงี่ยพระกรรณฟังเสียงลืมพระเนตรเพื่อ ทรงฟังคำอธิษฐานของผู้รับใช้ของพระองค์ณซึ่งบัดนี้ข้าพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อประชาชนอิสราเอลผู้รับใช้ของพระองค์ข้าพระองค์อธิษฐานสารภาพบาปของประชาชนอิสราเอลซึ่งข้าพระองค์ทั้งหลายได้ทำบาปต่อพระองค์ทั้งข้าพระองค์พระองค์กับตระกูลของข้าพระองค์ได้ทำบาปแล้ว ข้าแต่ข้าพระเจ้าทั้งหลายประพฤติเลวทรามมากต่อพระองค์และไม่ได้รักษาพระบัญญัติกฎเกณฑ์และกฎหมายซึ่งพระองค์ได้ทรงบัญชาโมเสสผู้รับใช้ของพระองค์ขอพระเนตรของพระองค์ระลึกถึงซึ่งทรงบัญชาต่อโมเสสผู้รับใช้ของพระองค์ว่าถ้าพวกเจ้าไม่ซื่อสัตย์ต่อเราเราจะกระจายพวกเจ้าไปในหมู่ชนชาติทั้งหลาย เนหมีได้รู้ว่าสิ่งที่เขาได้อธิษฐานรู้ว่าพระเจ้านั้นเป็นที่ยกย่องสรรเสริญพระองค์ทรงเป็นผู้สร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลกพระองค์เป็นผู้ประทานชีวิตทุกสิ่งให้ความสำเร็จให้สิ่งที่สองเนหมีอธิษฐานสารภาพบาปอยู่ในข้อ6ข้อ7แทนบรรพบุรุษของท่านเองที่ได้กบฏต่อพระเจ้าหันเหจิตใจกราบไหว้รูปเคารพทำให้เป็นเหตุให้พระเจ้าได้ทรง พิพากษาโดยการกวาดต้อนบรรพบุรุษของเขามาที่กรุงบาบิโลนนั้น ทำให้ท่านเองได้รู้ว่าสิ่งนี้พระเจ้าไม่พอพระทัยกรรมบาปของบรรพบุรุษที่ได้กบฏต่อพระเจ้าสิ่งที่สามเนหมีอธิษฐานหรือฟื้นพระสัญญาที่พระองค์ได้สัญญากับโมเสสปรากฏอยู่ในข้อ8ข้อ9เมื่อเขาได้กระจัดกระจายออกไป พระเจ้าจะทรงนำกลับมาที่กรุงเยรูซาเล็มพระองค์ได้ทรงรักษาพระสัญญาเมื่อเขาได้ทำผิดบาปต่อพระองค์พระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าแห่งความรักมั่นคงพระเจ้าไม่ลืมสัญญาฉะนั้นเนหมีได้อธิษฐานขอพระเจ้าได้รื้อฟื้นสัญญาที่พระองค์ทรงประทานให้กับโมเสสเพื่อพระองค์จะทรงอภัยบาปและยกโทษให้บรรพบุรุษของท่านที่ได้ถูกกวาดต้อนมาเป็นเชลยนั้น สิ่งที่ 4 อธิษฐานขอประทานความสำเร็จในสิ่งที่เขาตั้งใจจะทำเนหะมีนั้นมีภาระใจที่จะกลับไปที่กรุงเยรูซาเล็มเพื่อจะสร้างกำแพงที่ปรักหักพังจากการถูกทำลายของ บาบิโลนนั้นเป็นสิ่งที่ท่านเองได้มีความทุกข์ใจและมีภาระใจที่จะกลับไปที่เมืองบ้านเกิดเมืองนอนของบรรพบุรุษของท่านเพื่อจะเห็นสิ่งที่ปรักหักพังได้รับการรื้อฟื้นขึ้นกำแพงที่ถูกพังทลายลงและสิ่งต่างๆที่สูญเสียไปจากการโจมตีของ กองทัพบาบิโลน ฉะนั้นท่านได้อธิษฐานในสิ่งนี้ขอพระเจ้าพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาท่านทั้งหลายท่านต่อพระพักตร์ของพระองค์ฉะนั้นสรุปในเช้านี้คำเทศนา ชีวิตกับการรับใช้นะหัวใจสำคัญมากหัวใจแห่งการรับใช้จะต้องมีหัวใจแห่งการห่วงใยชีวิตของเรานั้นเมื่อเรามารับใช้เราจะต้องมีความห่วงใยประเทศชาติของเราเราเป็นคนไทยเราเห็นคนไทยมากมายอยู่ในเหมือนแดนทาสพวกเขานั้นอยู่ในทาสบาปอยู่ในทาสของบางสิ่งบางอย่างซึ่งเรามีภาระใจห่วงใยที่จะอธิษฐานขอให้คนไทยและคนอีกมากมายได้รับการปลดปล่อยได้รับการช่วยกู้เพื่อเขาจะได้กลับมานมัสการพระเจ้ากลับมาสู่แผนการของพระเจ้า แล้วเราจะต้องมีส่วนร่วมนะมีถึงแสดงออกถึงการส่วนร่วมในทุกสิ่งที่ส่วนร่วมไม่ใช่แค่พูดแต่จะต้องลงมือทำแล้วแสดงถึงการมีส่วนร่วมด้วยการอธิษฐานด้วยหัวใจที่ทุ่มเททั้งอดอาหารและอธิษฐานทั้งทุกข์และสุขเพื่อสิ่งที่เราแสดงออกไปนั้นจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าเพราะการชีวิตกับการรับใช้ไม่สามารถจะแยกได้จากจิตใจกับจิตวิญญาณจะต้องควบคู่ไปเมื่อสิ่งที่เราแสดงออกไปทั้งหัวใจและจิตวิญญาณและการทุ่มเทจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าเราจะต้องแสดงออกมีส่วนร่วมกับคนไทยมากมายที่คริสตจักรไทยที่ไม่ว่าจะเป็นการอดอาหารในการที่เราจะประกาศข่าวประเสริฐในการที่เราจะร่วมรับใช้เราจะต้องจับมือกันเราจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันสิ่งที่3แสดงออกโดยการอธิษฐานนั้นเป็นหัวใจหลักที่เราเห็นว่าประสบความสำเร็จนั่นเนหะมีนั้นเราจะเห็นว่าการอธิษฐานของท่านอธิษฐาน วิงวอนกับพระเจ้าทั้งอดอาหารอธิษฐานเพื่อสารภาพบาปเพราะรู้ว่าการทำบาปต่อพระเจ้าจะมีผลต่อการที่ทำให้พวกเขาถูกกวาดต้อนมาเป็นเชลยทำให้เขาต้องเสียทุกสิ่งทุกอย่างทำให้เขาสูญเสีย วิหารที่สวยงามสูญเสียเอกราชสูญเสียเอกภาพฉะนั้นท่านเองรู้ว่าจุดนี้เป็นจุดที่จะต้องให้พระเจ้ายกโทษชีวิตของเราเราจะต้องอธิษฐานเพื่อคนไทยมากมายให้มาถึงความรอดที่เขายังไม่ได้ยินเรื่องราวของพระเจ้าบางคนก็ยังอยู่ใน การกราบไหว้รูปเคารพบางคนก็อาจจะทำหลายสิ่งหลายอย่างเพราะฉะนั้นเราจะต้องอธิษฐานขอพระเจ้าเปิดตาใจคนไทยให้พระเจ้าเมตตาคนไทยยกโทษบาปให้คนไทยบรรพบุรุษของเราที่เขาได้หลงเจิ่นไปเพื่อเขาจะได้รับการได้ยินเรื่องราวของพระเจ้า สิ่งที่สามแสดงออก เห็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นฉะนั้นขอบคุณพระเจ้าเช้าวันนี้เราก็เชื่อว่าชีวิตแห่งการรับใช้ตัวอย่างของเนหมีนะเป็นตัวแบบอย่างที่ดีที่เราจะได้มีส่วนรับใช้พระเจ้าจากการที่เราทั้งหลายได้ แสดงออกด้วยความห่วงใยแสดงออกด้วยการมีส่วนร่วมความทุกข์ยากแสดงออกถึงการที่เราจะต้องอธิษฐานมากขึ้นเราก็เชื่อว่าตอนนี้เราจะต้องอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าเพื่อเราจะเห็นงานของพระเจ้าเกิดผลเห็นการรื้อฟื้นของพระเจ้าเห็นการที่พระเจ้าจะเยี่ยมเยียนประเทศไทยเห็นคนไทยมาถึงความรอดสิ่งที่สูญเสียไปในอดีตพระเจ้าจะกลับกู้กลับคืนมาเพื่อพระเจ้าจะทรงโปรดได้รับเกียรติในประเทศไทยขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำในเช้านี้